กด กดค้าง เนี่ย สว่างนี้นะครับ กดอีกที เนี่ยกระพริบ อ่ะ ถ้าปิดไฟเราจุ่มน้ำนะครับ นี่นะครับ นะครับ อ่า เป็นประมาณนี้ ดู product ตัวใหม่ของ FrankTech นะครับ เป็นไฟฉายจิ๋ว FrankTech XML-T6 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะไฟฉายที่สามารถปรับซูมได้นะครับ มีโคมไฟนะครับ ตัวนี้ สามารถกันน้ำได้ ยี่สิบ เมตร สาม เมตรนะครับ มีฟังก์ชันอยู่ที่ปรับโหมดได้ สาม โหมดนะครับ อ่า สาม โหมด ขนาด หนึ่งหมื่น Lumen นะครับ ไฟกระพริบ ใช้แบตเตอรี่ อ่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ชาร์จได้ ตัวนี้มีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ คุณสามารถชาร์จ power bank อ่า สามารถชาร์จกับ power bank ได้ อ่า เดี๋ยวผมใส่แบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ ใส่แบตเตอรี่ ตรงนี้เสียบเข็มขัด เสียบหน้าอกได้นะครับ มีรูชาร์จ ยู เอส บี สามารถใส่อะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือ ชาร์จได้นะครับ แต่ผมจะแถมแผ่นชาร์จมาให้นะครับ แถมแผ่นชาร์จมาให้ อ่า ใส่งี้นะครับ ชาร์จ คุณสามารถชาร์จในตัวได้ หรือว่าชาร์จกับแผ่นชาร์จได้นะครับ ใส่แบตเตอรี่อย่างนี้ นี่นะครับ อ่า ใส่แบตเตอรี่แล้วชาร์จ ชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ อ่า ฟังก์ชันก็จะมีอยู่ประมาณ อ่า หลายโหมดนะครับ ตัวนี้เปิด ปุ๊บ ซูมได้นะครับ กดมาซูมได้ แค่หมุน นี่นะครับ หมุน ซูม ปรับซูม กด เบาแสงนะครับ ฟังก์ชันประมาณ แปด ฟังก์ชันนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ไฟกระพริบนะครับ อ่า ถ้าเป็นโคมไฟกดค้างไว้ นี่นะครับ โคมไฟกดค้างไว้ อืม นี่นะครับ อืม นี่นะครับ ถ้ากดอีกที ไฟแดงนะครับ นี่ เป็นลักษณะประมาณนี้ กดอีกทีนึง ไฟกระพริบโคมไฟไฟแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบประสิทธิภาพกันครับ มาทดสอบการจุ่มน้ำนะครับของไฟฉาย FrankTech XML-T6 นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ กดค้างปุ๊บนะครับ เราจะจุ่มน้ำนะครับนี่นะครับ อืม เห็นไหม นี่นะครับ โอเคน้ำไม่เข้านะครับน้ำไม่เข้านี่ จุ่ม นะครับ อ่าเป็นประมาณนี้นะครับไฟฉายกันน้ำ เนี่ย นะครับนี่ เปิดได้นะครับ โอเคครับ นี่นะครับไฟฉาย FrankTech เอ็กซ์ แอล เอ็ม เอ็ม แอล T หก นะครับถ้าสมมุติว่าผมเปิดไฟนะครับ เนี่ยคุณจะเห็นอ่าคุณสามารถหมุนปรับซูม ปรับซูมได้ เนี่ย อืม กด กดค้าง นี่ สว่างนี้นะครับกดอีกที เนี่ยกระพริบ อ่ะ ถ้าปิดไฟนะครับปิดไฟปุ๊บเนี่ย ความสว่างไกลแค่ไหน นะครับนี่ ซูม นะครับ เป็นประมาณนี้ถ้าสมมติว่าผมกดปิด อ่ะโหมดเบานะครับ โหมดกระพริบ กดค้าง เนี่ย แสงไฟเป็นอย่างนี้นะครับ กดอีกทีนึง นี่ นะครับ เนี่ยกระพริบ โอเคก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ นี่โอเคครับ สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ Tech XML-T หกสิบ T หก นะครับก็การเปิดเราเปิดปุ๊บนี่ความสว่างก็จะสว่างนี้นะครับ เปิดเบา แรงปุ๊บอ่ะ เปิดปุ๊บนะครับอันนี้สามารถซูมได้คุณสามารถหมุน นะครับ หมุนโฟกัส หมุนโฟกัสให้มันซูมได้นะครับ นี่นะครับ โฟกัสซูม นี่นะครับ อ่ะ ซูมซูมมันจะเป็นรูปหลอดสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่ามันซูมยังไงนะครับ ก็ถ้าคุณเปิดกระพริบกดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บเบามันจะเบาแรงปุ๊บกระพริบอ่ะ หมุนมันซูมได้นะครับ แรงกระพริบอ่า เอส โอ เอส Stop นะครับ นี่ ถ้ากดค้าง เนี่ย คุณสามารถอ่า เห็นความสว่างได้นะครับตรงนี้เปิดอีกโหมดหนึ่ง ไฟแดง นะครับไฟแดง อีกโหมดหนึ่งปุ๊บกระพริบปุ๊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 บนะครับเดี๋ยวมาทดสอบในพื้นที่ระยะไกลนะครับว่ามันส่องไกลแค่